โอ้ นี่นะครับ เขี้ยวตะขาบเนาะ ซึ่งเขี้ยวของมันเนี่ยมันจะมีพิษนะครับ ห้ามน้องๆหนูๆอย่าไปทำตามเนาะ นี่เลยอุดบอก นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน โอ้ มันจับผม โอ้ โอ้ my god นี่นะครับ เขี้ยวเนาะ นี่นะครับ มันจะมีสองเขี้ยวของมันเนาะ เขี้ยวของมันเนี่ย มันสามารถจู่โจมศัตรูได้เลยนะครับทุกคน นี่แหละความอันตรายของมันก็คือเขี้ยวสีดำๆ เห็นไหม สีดำๆ เห็นไหม ทุกคนเห็นปะ นี่ นี่เนาะ อันตรายมากเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็เขาเรียกว่าเขี้ยวตะขาบนะครับ ซึ่งตะขาบเนี่ยมันจะออกหากินหรือไม่ก็จะอาละวาดในช่วงเวลากลางคืน โดยเฉพาะฝนตกนะครับทุกคน ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้เนาะ โอ้ my god โอ้ มันไม่ยอมปล่อยเลย อ๋อ เดี๋ยวผมก็จะทะเยอทะยานที่จะ ดู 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 โอ้โห มันไม่ยอมปล่อยผมเลย ปล่อย ไอ้หนูอย่าดื้อดิ เดี๋ยวปล่อยคืนแล้วเนี่ย ปล่อย เอ้ย ไม่ต้องโกรธ ไม่ทำร้ายหรอก เอ้ย เอ้ย ปล่อยดิ มันไม่ยอมปล่อยผมอะทุกคนดูดิ <laughs> มันไม่ยอมปล่อยอะ โอ้ my god <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อะไรเดี๋ยว เอ๊ะ มันช่างดูที่แบบน่ารักมากเลยนะครับทุกคน นะ นี่ ก็มันไม่ยอมปล่อยผมอะ ทำไงดีอะ นี่ <laughs> มันไม่ยอมปล่อยผมแล้วทุกคน โอ้ my god ปล่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย มันจับแน่นมากเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวเต็มวัยเนาะทุกคน โอ้ my god โอ้ นี่ เขาเรียกว่าตะขาบนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนาะ ก็น้องๆหนูๆอย่าทำตามผมนะครับ ก็นี่เนาะ จะเป็นตะขาบที่มีพิษร้ายแรง แล้วก็ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเต็มวัยนะครับ นะ ที่ยังไม่อยาก นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวเต็มวัยนะครับ ซึ่งเราอย่าทำตามนะครับทุกคนนะ นี่นะครับ มีมดขึ้นละโอเค เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ มาตากล้องถ่ายลงมานี่เลย เก็บรอยตามธรรมชาติของมัน หนึ่งสองสามนะ ไปเลย ไปชิวชิว เฮ้ย เฮ้ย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  <laughs> โอเค พอแค่นี้ไป let's go.